สวัสดีครับทุกคน มาพบกับผมหนุ่มคนใต้หัวใจอีสานนะครับ วันนี้เป็นช่วงตอนบ่ายนะครับ ฝนก็กำลังจะมานะครับตั้งเขานะครับ มาดูนาครับเราอยู่กันที่นาโคกนะครับ วันนี้จะมาสูบน้ำนะครับเนื่องจากว่า ฝนทิ้งช่วงนะครับประมาณเกือบเดือนนะครับแล้วก็ ข้าวก็เกือบจะ ไม่ได้น้ำนะครับเรื่องของเรื่องคือว่าปั๊มน้ำผมเสียนะครับก็เลยต้องซ่อมซ่อมปั๊มน้ำก่อนนะครับ มันก็เลยเห็นข้าวตามสภาพนี่นะครับมันจะออก สีเหลืองๆบ้างนะครับเขียวบ้างนะครับ นี่คือไห่ที่ไถ ไถกอบฟางนะครับปั่น ปั่นปั่นตอซางปั่นหญ้าแล้วก็ไถกอบนะครับ นี่ก็เป็นขอบสระนะครับยังไม่ได้ตัด แฝกใบแฝกนะครับ เพราะว่ายังทำไม่ทันนะครับ ปริมาณน้ำที่สูบออกไปนะครับก็ประมาณเม็ดหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ยังเหลือน้ำอยู่นะครับ พอดีมีฝนตกมาเติมนะครับ ก็เลยได้น้ำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไหนาที่ไถกอบฟางไม่ได้ปั่นไม่ได้ใช้เครื่องตัดหญ้า ปั่นฟางนะครับ ไหเดียวนะครับที่ที่ผมบอกว่า มันไถยากๆนะครับก็คือไหนี้แหละครับแต่ก็ได้คุณภาพของข้าว ก็ สวยนะครับข้าวสวยพอสมควรเลยแหละ นะครับ แล้ว ปีนี้นะครับเราได้ ไถกอบฟางนะครับไถกอบฟางข้าวนะครับ มันก็เลยช่วยในเรื่องของปุ๋ยนะครับทำให้ข้าว ดูก็โอเคครับก็ดูดูดีนะครับ ดูดีมากๆนะครับ อืม ปกติไหนี้มันจะเป็นไหที่ มันได้ข้าวทุกปีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าน้ำมันถึงนะครับแต่ถ้าช่วงที่ น่ะน่ะน่ะ ไอ้เจ้า ตัวน้อย นะครับแต่ช่วงที่น้ำเยอะๆนะครับไหนี้น้ำจะท่วมนะครับซึ่งข้าวจะล้มและก็เกี่ยวยากมากนะครับ แต่ปีนี้ก็มาลุ้นกันครับปีนี้ผมมีเครื่องสูบน้ำนะครับผมไม่กลัวนะครับ พอดีได้เครื่องสูบน้ำตัวเก่านะครับเอาไปซ่อมนะครับเป็นเครื่องเป็นปั๊มสี่นิ้วนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าไหนี้น้ำท่วมนะครับก็จะมีเครื่องสูบน้ำสูบน้ำดูดออกมาได้ทัน นะครับส่วน ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น แปลง ที่ใช้เครื่องตัดหญ้านะครับปั่น ตัดหญ้านะครับบด ย่อยย่อยหญ้า นะครับแล้วก็ ไถกบนะครับ ซึ่ง การการไถกบนี่มันจะไถกบ ประมาณสามรอบหรือสี่รอบนะครับถ้าผมจำไม่ผิด นะครับ มันทำไมถึงต้อง ไถกบเยอะขนาดนี้เพราะว่าผมผมไถกบค่าหญ้านะครับ ค่าหญ้าหวายนะครับ ซึ่ง ดูแล้ว ปีนี้แทบจะไม่มีหญ้าหวายเลยนะครับมันจะมีแต่ข้าวนะครับ หญ้าหวายไม่มีเลยนะครับ ดูจากสองไห่ที่ผ่านมามีแต่ข้าวล้วนๆเลยนะครับหญ้าหวายไม่ค่อยมีนะครับแต่ว่า มันจะจะมีใบแห้งๆบ้างนะครับ เพราะว่ามันขาดน้ำบางช่วงนะครับ ช่วงที่ผม สูบน้ำไม่ทันนะครับ เดี๋ยวจะให้เดี๋ยวจะพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ครับฝั่งนี้ก็จะเป็น อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ดูสภาพนะครับ นี่คือสภาพนานะครับ นะครับ มันเล่นกันครับ มันไม่ได้กัดกันจริงครับ มันเล่นกัน นะครับ นี่ครับนี่คือสภาพของ ไถนาอีกแปลงหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งไม่ใช่แปลงหนึ่งนะครับ นะครับหญ้าแทบจะไม่มีเลยนะครับ โอ้ย เฮ้ ครับ นะครับ ก็ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ได้น้ำอยู่ สองไห่นะครับ เป็นน้ำฝนนะครับ เป็นน้ำฝนนะครับ ได้น้ำอยู่ประมาณสองไห่นะครับ ซึ่ง สองไห่ที่ได้น้ำนี่มันเป็นไห่ที่ เมื่อก่อนนี่มันจะแห้งแล้งมันจะไม่ได้ข้าวสักปีหนึ่งนะครับสองไห่นี้นะครับไห่นี้ ไห่นี้เป็นไห่ที่มันเป็นท้องเต่านะครับ เป็นหลังเป็นอะไรนะเป็นแอ่งกระทะเออเป็นแอ่งกระทะนะครับ แล้วก็ ปีนี้ผมไถปรับพอสมควรเลยครับ ประมาณ สามสี่ รอบนะครับ แล้วก็ เกลี่ยดินพยายามเกลี่ยดินให้มัน ให้ให้มา กลบแอ่งกระทะนะครับ มันก็เลยได้ข้าวประมาณนี้ครับ นะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้ขาดน้ำเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันเป็นดินร่วนนะครับ เป็นดินร่วนแล้วมันอุ้มน้ำดีนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ไข่ แปลงนาอีกแปลงหนึ่งนะครับ แต่ว่าฝั่งนี้ที่ผมบอกครับ ผมหว่าน ผมหว่านบางนะครับ หว่านข้าวบางนะครับ สิ่งที่ได้ก็คือ มันแตกกอครับ มันแตกกอดีมากเลยนะครับ แตกกอดีมากๆนะครับ ซึ่ง ถ้าถ้าเราไม่มีหญ้าในในแปลงนาครับ ผมคิดว่านะครับ ถ้าเราไม่มีหญ้าในแปลงนาแล้วเราหว่านบางครับ ข้าวจะแตกกอดีมากครับ แต่ถ้าเกิดเรามีหญ้า ในไหนานะครับ แล้วเราเราทะลึ่งไปหว่านบางหว่านข้าวบาง นะครับ สิ่งที่ได้ก็คือ เราจะไม่ได้ข้าวครับ นะครับ สรุปนะครับ สรุปว่า กรณีที่ถ้าไม่มีหญ้าเกิดขึ้นมากหว่านบางครับ มันจะได้มันจะได้ข้าว แตกกอได้ข้าวเยอะนะครับ หว่านข้าวได้น้อย แต่ว่า ได้ข้าวเยอะนะครับนี่ดูครับ นี่ครับ ไม่มีหญ้าเลยนะครับ นี่ครับ ไม่มีหญ้าเลยนะครับ เห็นไหมครับ ไผ่นี้ไผ่นี้ผม หว่านข้าวแล้วมันข้าวมันขึ้นได้ประมาณคืบหนึ่งนะครับ สูบน้ำเข้านะครับ สูบน้ำเข้าทันนะครับ ไม่มีหญ้าครับหญ้ามันโดนน้ำท่วมตาย นะครับ แต่ว่า ตรงจุดอื่นน้ำมันสูบไม่ทันนะครับ มันก็จะยังมีหญ้าบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ เนี่ยครับ ก็โอเคครับสภาพ ถ้าเกิดไม่มีหญ้าแล้วมาหว่านบาง ผมโอเคเลยครับ ผมว่า นะครับ นี่ นี่ครับนี่คือสภาพ นะครับ นี่ครับ ตรงนี้ตรงนี้มันจะเป็นจุดที่ อยู่ใกล้กับต้นยูคานะครับปกติไม่เคยได้ข้าวนะครับตรงตรง ตรงใกล้ๆต้นยูคานะครับแต่ปีนี้ ข้าวงอกครับ ข้าวงอกเต็มพื้นที่นะครับ นี่ครับทิวต้นยูคาปกติตรงนี้นะครับ จากตรงนี้มาประมาณช่วงตรงนี้นะครับประมาณ ประมาณห้าเมตรนะครับจะไม่ได้ข้าวเลยนะครับตลอดตลอดแนวนะครับแต่ปีนี้คือ มีข้าวงอกนะครับได้ข้าวเต็มนะครับสาเหตุก็เพราะว่า ข้อหนึ่งล่ะผมปรับพื้นที่ให้น้ำมันมาท่วมถึงตรงนี้นะครับอันที่สองก็คือ เอ่อ ไม่มีหญ้านะครับ ไม่มีหญ้าและอันที่สามก็คือพอข้าวเกิดปั๊บมันได้น้ำนะครับมันได้น้ำน้ำมันสมบูรณ์นะครับมันก็เลย งอกสวยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งว่า ปีนี้ลองดูสถิติในการ ในในการเกิดข้าวดูนะครับว่ามันจะได้ มากน้อยแค่ไหนนะครับ นี่คือนาโคกนะครับนาโคกการทำนาโคกนะครับปีนี้ ไถกบฟางข้าวนะครับแล้วก็ ไถฆ่าหญ้านะครับ ไถฆ่าหญ้าประมาณสี่เดือนนะครับสี่ครั้งสี่เดือนนะครับ หญ้าหวายไม่มีนะครับแต่หญ้าอย่างอื่นก็มีแซมบ้างนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าปีนี้จะได้ข้าวเป็นยังไงนะครับ แต่ดูจากสภาพแล้วผมโอเคมากๆนะครับ คือมันแก้ปัญหาได้เยอะนะครับหนึ่งละแก้ปัญหา ตรง ตรงจุดที่ข้าวไม่เกิดนะครับที่มันเป็นหำ หำเงาของยูคาลิปตัสนะครับ อันที่สองคือน้ำนะครับ ทั้งแปลงนะครับน้ำท่วมท่วมทั้งแปลงได้ทั่วนะครับทั่วทั้งแปลงเลยนะครับไม่มีตก ท้องช้างไม่มีตกเอ่อเก่งกระทะนะครับไม่มีเนินนะครับ มันก็เลยได้น้ำดีอันที่สามก็คือ ปีนี้ผมได้น้ำในบ่อสามบ่อนะครับสามบ่อซึ่ง ที่จริงแล้วถ้าถ้าปั๊มผมไม่มีปัญหานะครับ คิดว่าข้าวจะสวยนะครับสวยประมาณนี้เลยนะครับ แล้วถ้ามีน้ำพอนะครับก็จะได้ข้าวประมาณนี้เหมือนกันนะครับก็ สรุปโจทย์นะครับโจทย์ปีนี้นะครับถือว่าโอเคนะครับ กับสิ่งที่ทำไปนะครับกับสิ่งที่เหนื่อยนะครับ นี่ครับ ดูมุมกว้างนะครับ โอเคมากครับปีนี้ นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าจะได้ข้าว มากน้อยแค่ไหนนะครับ เพราะว่าอันนี้แค่เพิ่งต้นฤดูนะครับ ยังไม่ถึงกลางฤดูเลยนะครับ แต่ถ้าเทียบกับปีที่แล้วปีปีที่แล้วที่ผมทำคลิปคลิปแรกนะครับ จะมองจะรู้เลยนะครับ ว่าตรงจุดนี้นะครับ จุดนี้นะครับ ฝั่งนี้เป็นฝั่งที่ผมทดลองนะครับ ปีที่แล้ว ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่ผมทำไม่ทันนะครับ เพราะว่าผู้เฒ่าเข้าโรงพยาบาลนะครับ สังเกตดูนะครับว่า ปีนี้นะครับ ฝั่งที่ทำไม่ทันนะครับ แล้วปีนี้ทำเต็มที่นะครับ มันก็เลยได้ข้าวประมาณนี้ นะครับ โอเคนะครับนั้นเดี๋ยว ไว้ว่างๆผมจะมาอัปเดต นา นาข้าวของนาโคก มาเรื่อยๆนะครับ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ